รังผึ้งกรอบอร่อยๆมาแล้วจ้า ทำกินเองก็อร่อยหรือต่อยอดทำขายก็เลิศ ทำง่ายต้นทุนต่ำใช้ส่วนผสมที่สามารถหาได้ทั่วไป มีให้เลือกทำตามถึง 4 รส ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่รสแรก รสวานิลา วัตถุดิบสำคัญที่จะต้องมีนั่นก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวตัวนี้นะจ๊ะ แป้งว่าวทำได้ทุกอย่าง นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าว 250 กรัมเทลงไปในชามผสม ถ้าจะตวงก็ 2 ถ้วยตวงแล้วตักออก 1 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม หรือ 8 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน พักไว้ก่อน นำชามผสมมาอีก 1 ใบ ใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟอง ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ตีไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากัน ใครไม่มีไข่เบอร์ 2 ตีไข่แดงและไข่ขาวรวมกันจากนั้นชั่งน้ำหนักมา 110 กรัมก็ได้ เติมนมสดลงไป 350 ml กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา น้ำมันพืช 48 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ เนยจืดละลาย 60 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ เนยจืดละลายก็คือเอาเนยไปทำให้ละลายไม่ว่าจะใช้ไมโครเวฟหรือตั้งไฟ จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำมาใช้งานนะ คนคนคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วก็เทลงไปในแป้งที่เตรียมไว้ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากคนมันอาจจะมีแป้งเป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ หยดสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไปในแป้งเล็กน้อย คนให้เข้ากัน เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแป้งที่ได้เทใส่ขวดบีบ เลือกขวดบีบที่หัวใหญ่นิดนึงนะ แป้ง1สูตรสามารถทำรังผึ้งกรอบรสวานิลาได้ถึง 20 ชิ้น ถ้าใครคูณสูตรใช้แป้ง UFM ตราว่าวหมดทั้ง 1 ถุงหรือ 1 กิโลกรัมเลยเนี่ย จะสามารถทำรังผึ้งกรอบวานิลาได้ถึง 80 ชิ้น สูตรสำหรับการใช้แป้ง UFM ตราว่าวหมดทั้ง 1 ถุงเนี่ยก็คือเอาวัตถุดิบทุกอย่างในสูตรคูณด้วย 4 นะจ๊ะ ปิดฝาพักทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีก่อนใช้ ถัดมามาดูการทำแป้งรังผึ้งกรอบรสสตรอเบอรี่ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าว 250 กรัม รู้หรือเปล่าว่าแป้งสาลีตราว่าว หงขาว บัวแดง แล้วก็พัดโบกทั้งหมดเนี้ยเป็นของ UFM ซึ่งเขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทยเลยนะ คุณภาพทุกถุงวางใจได้ ตอนนี้ใส่น้ำตาลลงไปในแป้ง 100 กรัม หรือ 8 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา ผงสตรอเบอรี่ 15 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดกระจายตัวเข้าด้วยกัน พักไว้ก่อน นำไข่ไก่มา 2 ฟอง ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 เหมือนเดิมนะคะ ตีให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากัน เติมนมสดลงไป 350 ml น้ำมันพืช 48 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ เนยจืดละลาย 60 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน เทลงแป้งที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน ตัวนี้ป้าไม่ได้เติมสีเพิ่มนะคะ เราจะได้สีและกลิ่นจากผงสตรอเบอรี่ที่ใส่ลงไป เทแป้งที่ได้ลงไปในขวดบีบ ปิดฝาพักทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีก่อนใช้ ถัดมามาดูการทำแป้งรังผึ้งกรอบรสมันม่วง วิธีการทำและขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกับการทำรังผึ้งกรอบรสสตรอเบอรี่เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ผงมันม่วง 15 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แทนที่ผงสตรอเบอรี่เท่านั้นเองค่ะ ป้าเขียนสูตรผิดหรือเปล่า ทำไมผงมันม่วง 15 กรัม กับผงสตรอเบอรี่ 15 กรัม หน่วยตวงที่เป็นช้อนตวงมันไม่เท่ากันล่ะป้า ไม่ผิดนะคะ ตัวผงมันม่วงเนี่ย เขาจะหนักกว่าผงสตรอเบอรี่เล็กน้อยเมื่อใช้ช้อนตวงอันเดียวกัน ยังไงสูตรทั้งหมดป้าจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ กดดูได้เลย แป้ง 1 สูตรของเจ้าตัวรังผึ้งกรอบรสสตรอเบอรี่หรือว่ารสมันม่วงเนี่ย จะสามารถทำรังผึ้งกรอบออกมาได้ทั้งหมด 20 ชิ้น หรือถ้าใครอยากทำเยอะๆก็คูณสูตรได้นะคะ ถ้าเอาวัตถุดิบทุกอย่างคูณด้วย 4 ก็เท่ากับว่าแป้ง UFM ตราว่าว 1 ถุงหรือ 1 กิโลกรัมจะสามารถทำรังผึ้งกรอบรสสตรอเบอรี่หรือรสมันม่วงได้ถึง 80 ชิ้น แป้งมันม่วงป้าก็ไม่ได้เติมสีนะคะ เราจะได้สีและกลิ่นจากตัวผงมันม่วง อย่าลืมพักแป้งทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีก่อนนำไปใช้งาน มาต่อที่รสสุดท้าย รังผึ้งกรอบรสโกโก้ เทแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าว 250 กรัมลงไปในโถผสม ผงโกโก้ 15 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 120 กรัม หรือ 10 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน นำชามผสมมา1ใบใส่ไข่ไก่เบอร์2ลงไป2ฟอง ตีไข่ให้เข้ากัน เติมนมสดลงไป 350 ml น้ำมันพืช 48 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ เนยจืดละลาย 60 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วเทลงไปในแป้งผสมผงโกโก้ที่เตรียมไว้ แล้วก็คนให้เข้ากัน แป้ง1สูตรสามารถทำรังผึ้งกรอบรสโกโก้ได้ 21 ชิ้น หรือถ้าคูณสูตรใช้แป้ง UFM ตราว่าวเต็มๆ1ถุงหรือ 1 กิโล จะสามารถทำรังผึ้งกรอบรสโกโก้ได้ถึง 84 ชิ้น ผสมแป้งเสร็จแล้วก็เทใส่ขวดบีบ แล้วพักทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีก่อนใช้งานเหมือนเดิม ถัดมามาดูการอบแป้งกันนะคะ ในการอบแป้งเราจะใช้เครื่องทำวาฟเฟิล เปิดเครื่องทำวาฟเฟิลทิ้งไว้จนกระทั่งร้อน เมื่อเครื่องร้อนแล้ว นำแป้งที่เตรียมไว้บีบลงไปตามแนวร่อง เครื่องทำวาฟเฟิลที่นำมาใช้ควรจะต้องเลือกแบบที่หลุมค่อนข้างลึกหน่อยแบบนี้นะคะ แป้งจะได้กรอบๆ ตอนบีบแป้งทำวาฟเฟิลลงไปในเครื่องไม่ต้องบีบให้หนามากนะคะ ถ้าใครบีบหนาจำนวนชิ้นของขนมที่ทำได้จะน้อยกว่าที่ป้าบอกนะ แล้วอีกอย่างระยะเวลาที่ใช้อบก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วยจ้า เมื่อบีบแป้งเสร็จแล้วปิดฝาเครื่องอบด้วยไฟเบอร์ 3 นะ เป็นเวลา 3-5 นาทีหรือจนกระทั่งกรอบตามต้องการ เมื่อแป้งกรอบดีแล้วเปิดฝาเครื่องใช้ไม้ปลายแหลม2อันค่ะ แซะตัวขนมขึ้นมาพลิกกลับด้าน ใช้ไม้เสียบที่ตัวขนมแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใช้ไม้อีก1อันดันตรงกลางเพื่อให้ตัวขนมโค้งงอ การจัดแต่งทรงขนมต้องรีบทำในขณะที่ขนมยังร้อนอยู่นะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานทำช้าขนมเขาจะเซ็ตตัวแข็งค่ะ จะดัดไม่ได้แล้ว ทิ้งขนมค้างไว้แบบนี้ประมาณ 5-10 วินาทีเพื่อให้ขนมอยู่ทรง จากนั้นนำไปวางบนตะแกรงได้เลยค่ะ ตัวแป้งไม่ว่าจะรสไหนก็บีบใส่เครื่องแล้วก็อบเหมือนกันนะคะ ตัวขนมหลังจากที่นำออกมาจากเครื่องแล้วอาจจะนำไปเป่าพัดลมสักครู่ เพื่อช่วยลดความร้อนของตัวขนมจะได้ทำให้ขนมเซ็ตตัวได้เร็วขึ้นก็ได้ หรือถ้าใครมีแท่นไม้สำหรับเสียบวาฟเฟิลก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นกันจ้า ยังไงปรับเอาตามอุปกรณ์ที่มีเนาะ หลังจากอบขนมเสร็จแล้วแนะนำว่าให้รีบกินให้หมดภายใน 15-20 นาทีหลังอบ เพราะว่าขนมตัวนี้จะถูกอบให้กรอบเพียงแค่ด้านเดียว ส่วนอีกด้านนึงเนี่ยจะไม่กรอบนะ เพราะว่าต้องการโชว์สีสันที่สวยงามของเขาค่ะ รังผึ้งกรอบในคลิปนี้ป้าหนึ่งขอการันตีเลยว่าอร่อยทุกรส แล้วที่สำคัญนะต้นทุนไม่สูงด้วย ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบรังผึ้งกรอบรสวานิลา 1 สูตรหรือ 20 ชิ้น ต้นทุนจะอยู่ที่ 59 บาทต่อ 1 สูตร ตัวเนยที่ป้าใช้ในคลิปนี้จะเป็นเนยผสมนะคะ รังผึ้งกรอบรสวานิลา 1 สูตรสามารถทำได้ 20 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 2 บาท 95 สตางค์เท่านั้นเอง ถูกจริงๆใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นรังผึ้งกรอบรสสตรอเบอรี่ต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 สูตรจะอยู่ที่ 74 บาท 50 สตางค์ 1 สูตรถ้าทำได้ 20 ชิ้นเท่ากับป้า ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ 3 บาท 73 สตางค์ต่อ 1 ชิ้น ถ้าเป็นรังผึ้งกรอบรสมันม่วงต้นทุนจะอยู่ที่ 77 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 สูตร หรือ 3 บาท 88 สตางค์ต่อ 1 ชิ้น ส่วนรังผึ้งกรอบรสโกโก้ 1 สูตร หรือ 21 ชิ้น ต้นทุนจะอยู่ที่ 60 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอง ถ้านำมาคิดเป็นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นก็จะอยู่ที่ 2 บาท 88 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น แล้วก็ยังไม่รวมพวกค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆนะคะ ราคาขายขายที่ชิ้นละกี่บาทดีป้า ตัวนี้นะคะเราสามารถขายได้ในราคาชิ้นละ 10 บาทจ้า ไม่ว่าจะรสไหนเราก็ขายในราคาเดียวกันได้นะ เฉลี่ยเฉลี่ยต้นทุนกันไป แม่พูดไปแล้วก็เริ่มอยากขายกำไรดีดี สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวสำหรับการสนับสนุนคลิป แล้วก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า